5 ขั้นตอนการเริ่มทำ Ice Bath สำหรับมือใหม่นะครับ การทำ Ice Bath เนี่ยก็มีประโยชน์มากเลยสำหรับคนที่อยากทำจะเริ่มต้นทำยังไง ข้อที่ 1 เลย ขอให้ไปฟังอย่าทำ Ice Bath ถ้ายังไม่รู้ 7 ข้อนี้ก่อน ในนั้นอาจจะมีข้อควรระวังเป็นโรคอะไรยังไง ไม่ควรทำต้องวัดความดันก่อน ควรมีคนอยู่ด้วยใดๆเนี่ยในนั้นจะมีบอกไว้แล้วนะครับอยากให้ไปฟังคลิปนั้นก่อน ข้อที่ 2 หมออยากจะบอกว่ายังไม่ต้องแช่ทั้งตัวก็ได้ ให้เริ่มจากการแช่มือหรือแช่เท้าก่อน แต่แช่มือมีประโยชน์มากกว่าแช่เท้า การทำ Ice Bath เนี่ยส่วนที่ยากที่สุดคือมือเนี่ยแหละจะเป็นส่วนที่เจ็บที่สุดและเวลาทำ Ice Bath เกิดจากหลอดเลือดเนี่ยมันหดตัวลงเรื่อยๆ ลองดูเลยเวลาคนลง Ice Bath เนี่ยบางคนจะไม่เอามือลง ถ้าเราผ่านการแช่มือได้ถือว่าโอเค เพราะส่วนนั้นเป็นส่วนที่ยากที่สุดแหละ ข้อที่ 3 ให้เริ่มจากอุณหภูมิต่ำกว่า 15 องศาก่อนเราพบว่าต่ำกว่า 15 องศาเริ่มได้ประโยชน์แล้วเราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องไปแช่0องศาให้เริ่มทีละน้อยก่อน step ต่อมาถ้าเราทำได้ให้ลดอุณหภูมิมาเรื่อยๆช่วง 10-15 องศาได้ประโยชน์แล้ว step ต่อมาให้ไปที่ 5-9 องศา ต่ำกว่า 9 องศาก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นไปอีก แล้วที่ดีที่สุดเลยคือทำต่ำกว่า 4 องศาลงมา ก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นจากการทำ Ice Bath ข้อที่ 4 ลงไปเนี่ยให้หลับตาเลยไม่ต้องพูดคุยกับใคร ให้อยู่กับตัวเอง ควบคุมการหายใจของตัวเองเวลาที่เราลงไป Ice Bath เนี่ยจะเป็นการกระตุ้นให้เราหายใจสั้นหายใจตื้นแล้วก็หายใจเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำกลับกันให้หายใจเข้าใหญ่ๆ ลึกๆ หายใจออกยาวๆ ให้ควบคุมให้ได้แบบนี้ ถ้าทำได้แบบนี้จะดีจะลดความเสี่ยงต่างๆ ด้วย หรือบางคนอาจจะใช้การฮัมหรือคำว่าโอมอม อย่างเงี้ยยาวๆ พวกเนี้ยช่วยได้ลองดูเนาะว่าชอบวิธีไหนมากกว่ากัน ข้อที่ 5 อย่าลงนาน จริงๆเนี่ยเราพบว่า 2-3 นาทีเราได้ประโยชน์ทั้งหมดจากการทำ Ice Bath แล้ว ไม่มีความจำเป็นต้องลงนานกว่านั้น แต่ในเบื้องต้นถ้าทำได้ไม่ถึง 2 นาที ลงไปได้แค่ 1 นาทีขึ้นมาก็ไม่เป็นไร แต่เป้าหมายถ้าเราอยากได้ประโยชน์ทั้งหมดจากการทำ Ice Bath ให้อยู่ประมาณ 2 นาที ไม่ต้องเกิน 3 นาที การทำเกินกว่านั้นเพิ่มความเสี่ยง ถ้าอยากทำนานๆเนี่ยสมมติอยากทำ5นาทีเนี่ยให้ทำ2นาที 2 รอบได้ประโยชน์มากกว่ากันเยอะ เพราะว่าประโยชน์ของการทำ Ice Bath เนี่ยอยู่ที่การช็อกร่างกาย เวลาที่เราลงไปครั้งแรกเราช็อกเราขึ้นมาก่อน พักให้หายสนิทแล้วลงไปใหม่เป็นการช็อกร่างกาย 2 รอบ ได้ประโยชน์กว่าการอยู่ยาวๆ 5 นาที การอยู่ยาวๆ 5 นาทีเนี่ยร่างกายเราจะมีการปรับตัวได้ดีกว่าทำได้ง่ายกว่าการทำ2ครั้งนะ แต่ประโยชน์น้อยกว่าแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่างๆ มากขึ้น เพราะฉะนั้นอยากให้ไปฟังคลิปเรื่องของอย่าทำ Ice Bath ถ้ายังไม่รู้ 7 ข้อนี้ศึกษาก่อนลงเนาะแล้วเวลาลงเนี่ยอันนี้คือ trick ในการที่จะแช่ Ice Bath ทำตามนี้ดูแล้วกันครับสำหรับ 5 ข้อนี้